เฮ้ยทุกคนมันมานั่งเฝ้าตรงใต้ห้างเลยนะ ห้างนี้ก็นานแล้วด้วยทุกคน
เกมาตาเล่เกมาตาเล่
ผมก็ไม่กล้าขยับไปด้วยเฮ้ย
เกมาตาเล่
เนี่ยนี่แก้ไปดาวข้อนี่ให้มา รีบมือแหละ
อยู่นี่โล
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันจะไปไหนวะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มันทำอะไรอยู่วะ หนึ่งมาไปแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
อยู่โลอ่ะ
อะไรไง
เฮ้ย เฮ้ย
มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เป็นนานจริงเหรอ
เออเวก
เป็นนานจริงไหมเนี่ย
เออไม่หรอก
นายบอกไปทำธุระข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ก็มาแล้ว
กลับมาเลย ยังบอกอยู่เลยไม่ใช่เหรอว่าอยู่ไปทำธุระข้างล่างมาไม่ใช่เหรอ
เออมึงกลับมาที่นี่ไปกลับยัง
ไม่ทุกคนผมจะไม่เชื่อนะ
ไปกลับ
กลับไปไหน
ไปดูขึ้นห้างไป
เฮ้ย กูรู้ว่ามึงไม่ใช่นันนะ ก็ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัชพาหลอนนะครับ ก็วันนี้นะครับทุกคน คือตอนนี้ผมอยู่กลางป่าอยู่ บนห้างนะตอนนี้แล้วก็ผมมาคนเดียวด้วยนะครับผมก็ในค่ำคืนนี้นะตอนนี้ก็จะมืดแล้วทุกคนผมก็เพิ่งมาเสร็จ นะครับผมวันนี้ผมก็จะมานอนห้างคืนหนึ่งนะทุกคน ก็ในห้างนี้ทุกคนไม่รู้ว่ามีสัตว์ป่าอันตรายเยอะหรือเปล่าแล้วก็ จะมีอะไรแบบ พวกลี้ลับอะไรประมาณที่แบบเรามองไม่เห็น แล้วก็พวก เสือสมิงอะไรพวกนี้นะครับผมต้องระวังไว้นะกันอยู่บนห้างเนี่ยทุกคนก็เนี่ยก็นะครับผมทุกคนก็ คือตอนเนี้ย ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วตอนเนี้ยคือถ้าอยู่ในป่ามืดแล้วนะทุกคนเห็นบนท้องฟ้าไหมก็ยัง สว่างอยู่นะก็ยังไม่มืดนะเดี๋ยว มืดๆกว่านี้เดี๋ยวผมจะถ่ายดูบรรยากาศให้ดูนะคือในตอนนี้นะทุกคน คือเงียบไปหมดแล้วก็ได้ยินแต่สัตว์ป่านะทุกคนก็นะครับคืนนี้ยังไงฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันนะครับผมว่าสมิงแก่เนี่ยยังมาอยู่ที่เดิมหรือเปล่าตอนที่ผมมากับเพื่อนนั้นนะก็ในค่ำคืนนี้นะผมไม่ได้มาตัวเปล่านะ ก็คืนนี้ผมมานอนหนึ่งคืนก็ผมก็เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็พร้อมลุยนะครับผม ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ ก็ยังไงก็ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันก็ครั้งนี้ผมมาคนเดียวจริงๆทุกคน ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจด้วยเอางี้ไปดีกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปผม ก็นะผมนี่นะ ผมอยู่ เสียงอะไรวะ ผมได้ยินมาสักพักแล้วทุกคนผมไม่แน่ใจนะ ก็คือเสียงอะไรไม่รู้ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ใต้ห้างก่อนทุกคน ผมก็มาคนเดียวนะครับผมนี่ทุกคน ปกติผมจะมาเพื่อนนั้นนะ โหทุกคน ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะแต่ผมมีของดีนะทุกคน ก่อน ผมจะกลับมานั่งห้างครั้งเนี้ย คือผมจะมาพิสูจน์คนเดียวนะ แต่ผมขออนุญาตนั่งลงก่อนนะทุกคนนี่ก็บันไดที่ผมขึ้นมานะครับผม นี่นะอยู่ตรงนี้นะ คือในป่าที่แห่งนี้คือรกมากๆเฮ้ย อยู่ดีลมก็แรงนะทุกคน ดูบรรยากาศในป่าดิมืดแล้ว แต่ท้องฟ้ายัง ไม่มืดนะ อยู่ดีลมก็แรงไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับผม ก็นะครับคืนนี้ฝากพี่ๆ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม โอ้ในป่ามืดเลยด้วยทุกคน ฮะ เสียงอะไรวะ ทุกคนไม่รู้เสียงอะไรวะ ฮะ ใต้ห้างก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรนะทุกคน ทุกคนได้ยินไหมเหมือนมีคนเดินไปมานะ ผมได้ยินเสียงเดินนะครับผม เฮ้ย เสียงอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่วะ ก็นะครับผมทุกคน ว่าเจออะไรนะ ก็เฮ้ย ทุกคนเสียงอยู่ใกล้ๆเองนะแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ เสียงมาจากไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปได้เลย ไปได้เลยเฮ้ย เฮ้ยนี่แกไปได้เลยเฮ้ย เฮ้ย กิโลวะ
มาเลย
เฮ้ยทุกคน
มาเลย
ใครวะ เฮ้ยนี่กิโลวะเฮ้ยนี่แกไปได้เลย
你就给不他了。
เฮ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ก่อนแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวมันตายเลย
ลิโลวะลิโล ลิโล เฮ้ยลิโล ลิโล ใครวะ ลิโลวะ ลิโลวะ ลิโล ใครวะเฮ้ย สมิงวะ สมิงที่เคยเจอเพื่อนนันคนนั้นป่าวะ เฮ้ย เนี่ยมาเลยเฮ้ย เนี่ยมาเลย เฮ้ยทุกคนมันมานั่งเฝ้าตรงใต้ห้างเลยนะ ห้างนี้ก็นานแล้วด้วยทุกคน
เกมตาเลยเกมตาเลยเกมตาเลย
ผมก็ไม่กล้าขยับไปด้วยเฮ้ย เนี่ยนี่แก้ไปดาวข้อนี่ให้มา รีบมือเลย
อยู่ในโล
เฮ้ยทุกคน ให้ผมลงไปนะ คือใครก็ไม่รู้นะทุกคน
อยู่ในโล
สมิงดูหัวงอกนะทุกคน
อยู่ในโล
คือมานั่งเฝ้าผมตรงนี้ มานั่งเฝ้า ใต้ห้างผมเฮ้ย
เฮโลบอ
ใครวะ
เฮโล
ทุกคนเหมือนมันดุนะ นี่แกไปตายเลย
เดี๋ยวไปสิยาป่ะ
ดอนที่สิญญาไปด้วยจะสิญญา เดี๋ยวกี้ทุกคนว่าในแฮไปแหละ
กี่บ้ากี่บ้ากี่บ้า เฮโลมันอยู่กี่บ้า
เฮ้ย ทุกคนดูดิมันนั่งเฝ้า ใกล้ๆใต้ห้างผมแถวนี้เลยนะทุกคน เฮ้ย
เฮโล
เฮ้ย ใครวะทุกคน ก็อยู่ใต้ห้างดูไม่ชัดเลย ในรู้จะเป็นยามออยู่กับสิ่งยาในแกประดาคอ ใครวะทุกคนมานั่งเฝ้าใต้ห้างผมนะ แม่งไม่ใส่เสื้ออีกต่างหาก เฮ้ย ใครวะทุกคน
มือเนโลมือเนโลมือเนโลเฮโลเปเปเปโลเปเปโล เฮโลเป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 โล
เฮ้ย เดี๋ยวจะเรียกผมลงไปจากห้างนะผมจะไม่ลงไปเด็ดขาดนะ
เฮโลกวยบอ
ตอนนี้ผมก็ได้เอาของดีเนี่ย ติดไว้บนห้างเรียบร้อยนะ มันจะขึ้นมา
เฮโลบอเฮโลบอเฮโลบอ
ข้างบนเราไม่ได้นอกจากแค่ประมาณตรงแถวๆตรงนี้ทุกคนมันจะขึ้นมาข้างบนห้างเราไม่ได้นะผม ติดของดีไว้แล้วผมทำไว้แล้ว เฮ้ย ทุกคนมันยังไม่ไปนะทุกคนมันนั่งเฝ้าผมนะ
พี่นา
มันเรียกใครวะ
พี่นา
เฮ้ยใช่เลยทุกคนแรกๆที่เสียง ที่ผมนั่งฟังนะตั้งนานแล้ว คือเสียงนี้นี่เองทุกคนมันเรียกใครวะ
พี่นา
เนี่ยเสียงแบบนี้มันเรียกใครไม่รู้อ่ะ
จอพี่นา
เฮ้ย มันเรียกใครวะ อยู่ที่มันนั่งเฝ้าผมนะทุกคนในกี่พี่เนี่ยไหนให้มามือแรก เฮ้ยมันจะไปไหนวะ
ว้าว
ทุกคนเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มันทำอะไรอยู่วะ หนึ่งมาไปแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ยูโรอะ มันทำอะไรไม่รู้นะดูดิ ใครกันวะ เหมือนมันจะ ลมแรงด้วย เฮ้ยมันเรียกใครวะ เฮ้ย เอาหายไปเลยทุกคน หายไปเลย เฮ้ย เฮ้ย ใครวะ ใครอะ
วัดเพื่อน
เฮ้ย ใครวะ
วัดเวกวัด
อะไรใครอะ
อะไรไง
เฮ้ย เฮ้ย
มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย เป็นนานจริงเหรอ
เออ เวก
เป็นนานจริงไหมเนี่ย
เออไม่หรอก
นายบอกไปทำธุระข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ก็มาแล้ว
กลับมาเลย ยังบอกอยู่เลยไม่ใช่เหรอว่าอยู่ไปทำธุระข้างล่างมาไม่ใช่เหรอ
เออมึงกลับมาที่นี่ไปกลับยัง
ไม่ทุกคนผมจะไม่เชื่อนะ
ไปกลับ
กลับไปไหน
ไปดูขึ้นห้างไป
เฮ้ย คุณรู้ว่ามึงไม่ใช่อนันต์นะ อนันต์มันเยอะไม่แบบนี้นะทุกคน แล้วก็เดินไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไป มือแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยดึง
อะไรแล้วทำไมต้องรีบอ่ะรีบไปไหน
รีบดิ
รีบไปไหน
ไปธุระ
ไม่ก็ขึ้นมาบนห้างก่อนดิขึ้นมาคุยกันดิไปธุระไหน
ขึ้นไปได้ที่ไหนแล้ว
ไม่ก็เนี่ยขึ้นมาได้
กูรีบเนี่ยมึงลงมาเร็วๆ
โอ้โห นี่นั้นเนี่ยขึ้นมาได้ขึ้นมาคุยกันบนห้างก่อน
มึงจะขึ้นมาเปล่ามึงจะลงมาเร็วๆกลับแล้วเออกลับนะ
ข้างล่างแต่ไร ผมไม่เชื่อเด็ดขาดนะ ผมไม่เชื่อเพื่อนนั้น ผมไม่เชื่อหรอก ยังไงก็ไม่ใช่นันนะ 100% อะ
มึงจะไปไหมเนี่ย
ไม่เชื่อหรอกทุกคนผมไม่เชื่อนะ อันนั้นบอกว่า เพื่อนนั้นบอกว่าไปธุระ เฮ้ยข้างล่างนะผมแต่ผมไม่เชื่อนะว่าเป็นอนันต์จะเดินตามผมไวขนาดเนี้ยและอย่างหนึ่งผมก็บอกด้วยว่าตอนนี้ผมเปิดคลิปนะผมมาคนเดียว แล้วอยู่ดีๆนะเพื่อนนันไม่เรียกได้ไงแล้วมาได้ไง และอย่างหนึ่งไม่ใช่เสียงคนเดียวนะ มีตอนนี้มีรอบเสียงผมหมดเลยนะ
มายัง
ไปไหน ก็ขึ้นมาดิขึ้นมาบนห้างดิแล้วไปอยู่อะไรข้างล่างอ่ะ ไม่กลัวเหรอ
มึงลงมาเถอะนะ
ดูทุกคนดู ผมว่าไม่ใช่แล้ว
โอ้กลับละ กลับนะ
ไปเลย ไม่เชื่อหรอกไม่ใช่เพื่อนนันหรอกทุกคน
พี่น้า
มันเรียกใครวะ ทุกคนเนี่ยมันมาทางนั้นทางเดียวกันเป๊ะเลยนะ เนี่ยมันหายตรงนั้นอะ
น้า พี่น้า
มันหายไปไหนวะ ทุกคนไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน เพื่อนนันลงไปทำธุระข้างล่างจะมา เรียกผมไปลงจากห้างได้ไง ผมไม่เชื่อเด็ดขาดอะ แต่ปกติแล้วผมก็ อยู่กับเพื่อนนันมากับเพื่อนนันบ่อยนะแต่ไม่คิดว่าจะไม่เห็นกับตัวแบบนี้นะ ผมว่าไงก็ไม่ใช่เพื่อนนันแน่นอน นะครับผมไม่เชื่อนะว่าจะเป็นเพื่อนนันอะเพื่อนนันคงไม่มา แบบนี้เราทุกคนถ้ามาก็บอกผมลงนะแล้วเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย ทุกคน ผมเกือบเชื่อสนิทเลยนะเกือบติดกับมันเลย
เฮโลดิบ้า
ที่ไหนได้ทุกคนมันปลอมตัว มันแปลงกายเป็นเพื่อนนันนะไม่คิดนะทุกคน
เฮโล
เย้โลวะ
โลบ้า
อย่าเดินหน้านะบ้า ทุกคนครับ คือตอนแรกผมเกือบเชื่อเลยนะว่าคือเสียงเหมือนเพื่อนนันมากมันทำเหมือนกันเด้เลยนะเสียงเหมือนกันเด้เลย มันเผยทัดแท้ออกมาแล้วทุกคน ไม่เชื่อหรอก มันกวักมือเรียกด้วย มันจะร้อยผมลงไปจากห้างอย่างเดียวเลยนะ
เฮโลเฮโลเฮโล
มันทำแล้วทุกคน คืนนี้ผมคงต้องนอนนี่นะ
เฮโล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 
นี่แหละเก็บไว้เป็นประสบการณ์ผมนะทุกคนที่มาคนเดียวแล้ว
ตะกูเยอะตะกูเยอะตะกูเยอะ
ยังไงก็ ผมเกือบเชื่อเลยนะทุกคนดีนะที่ใจผมแข็งพอผมไม่เชื่อ เฮ้ย บ้าไปแล้ว
วิเดียว
ยินรู้ป่ะ บุกได้ด้วยให้ท่อมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้ท่อดีวะ ท่อดีวะ
กิโล
ไปไหนวะ มันดูดิ มันเรียกผมลงจากห้าง อย่างเดียวเลยนะ ดูมันเรียกอะไรอะ แต่ทุกคนไม่เป็นไร คืนนี้ผมคงต้องนอนเนี่ยผมเตรียมข้าวของก่อนนะทุกคน เดี๋ยวต้องรอดู ผมต้องรอดูไปเรื่อยนะ จนกว่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมนะทุกคนเพราะว่าในโทรศัพท์ผมเนี่ยแบตใกล้หมดแล้วผมยังต้องเก็บดูเวลาในการเดินทางนะคืนนี้ผมต้องเก็บไว้อีกด้วย ก็ยังไงทุกคนฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ก็ผมไม่เชื่อหรอกว่า แบบคนจะเดินมาอะไรกลางค่ำกลางคืนในป่าลึกแบบเนี้ยผมไม่เชื่อนะเธอมาก็คงต้องมาตั้งแต่ฟ้าสว่าง ประมาณ ใกล้ๆมืดอะบางคนก็มาถึงมืดก็มีนะแต่ต้องดูด้วยว่าจะทำท่าทีแปลกๆหรือเปล่านะแต่ผมเองก็ไม่รู้หรอก ตอนนี้เหมือน มันจะหายไปจริงๆนะ มันเรียกผมลงจากห้างนะทุกคน ตอนในป่านี้ก็รกมากด้วยทุกคน ดูดิมีเถาวัลย์เยอะไปหมดเลยนะ แล้วตอนนี้ก็มีแมลงเริ่มเยอะขึ้นมาแล้ว คือในตอนนี้นะ ผมคืนนี้ก็คงต้องนอนนี่แหละเพราะว่า ผมคงลงจากห้างไม่ได้แล้วต้องรอฟ้าสว่างก่อนนะครับผมยังไงทุกคนฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน ก็ยังไง อย่าลืม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะทุกคนเพื่อ รับชมคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้แหละ ก็นะผมนี่นะการมาคนเดียวนะผมเองก็ยังมาพิสูจน์นะ คือถ้าไม่มีของดีจริงนี่ไม่กล้ามาคนเดียวนะครับผมบอกเลยนะถ้าผมไม่มีของดีนี่ผมคงไม่กล้ามาคนเดียวนะ ก็คืนนี้ผมได้มาพิสูจน์แล้ว ก็คนดูก็ได้เห็นกันชัดๆแล้ว นะครับผมพี่ๆเอางี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนทุกคนคืนนี้ผมต้องเฝ้าแคมป์นี่แล้วก็ต้องก่อไฟด้วยทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอเอากระเป๋าก่อนทุกคนตอนนี้ผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยนะจากเดินมาไกลที่เนี้ย ก็ทานเป็นมื้อเย็นแล้วก็ ก่อไฟสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะไปทุกคน